จังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นได้มีการจัดพิธีจดทะเบียนสมรสรักมั่นคงยืนยงดังนกกระเรียนอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนื่องในวันแห่งความรัก ซึ่งก็มีคุณตากับคุณยายนะคะที่เพิ่นครองรักกันมายาวนานถึง หกสิบ ปี จูงมือกันมาจดทะเบียนสมรสนำค่ะ นายนฤชาโคสาศิวิไลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมเนื่องในวันแห่งความรัก หรือวันวาเลนไทน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ภายใต้ชื่องานที่จัดงานว่ารักนะเมืองบุรีรัมย์รักมั่นคงยืนยงดังนกกระเรียนค่ะ ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ได้ร่วมกับอำเภอเมืองบุรีรัมย์และศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทย จัดขึ้นเป็นปีแรกอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยตำบลสะแกโพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยงานในงานนะคะก็มีคู่รักทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวน สิบห้า คู่ได้เดินทางมาเข้าร่วมพิธีจดทะเบียน ซึ่งได้มีคู่รักที่มีอายุมากที่สุดที่บ่เคยจดทะเบียนสมรสกันนะคะ เดินทางมาร่วมพิธีจดทะเบียนสมรสครั้งแรกในเทื่อนี้ด้วยก็คือ คุณตาเปลี่ยนวรรัตน์อายุ แปดสิบเอ็ด ปี กับคุณยายประยูนบุรานนท์อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีค่ะ เป็นชาวตำบลชุ่มเฮ็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ นี่นะแม่นบ่
ซึ่งคุณตากับคุณยายด้วยค่ะพี่โอเพิ่นได้ครองรักอ่าอยู่กินกันมายาวนานถึงปีที่
นี่แม่นบ่ อืม
หกสิบ
ครับ
แล้วก็ได้มีลูกสาวลูกชายนี่นำกัน สี่ คนอ่าโดยโดยเทื่อนี้นะคะก็มีนายกันวลินเมืองแก้วในอำเภอเมืองบุรีรัมย์เป็นนายทะเบียน และก็ยังมีโตมัสคอตนกกระเรียนพันธุ์ไทยคู มีนางวาทินีโคสาศิวิไลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชน ตลอดทั้งเหล่าบรรดาญาติๆและก็ลูกหลานที่เพิ่นแต่งกายโดยชุดผ้าไทยอย่างสวยงาม หรือว่าชุดผ้าไทยย้อนยุค มาร่วมแสดงความยินดีและเป็นสักขีพยานให้กับคู่รักทั้ง สิบห้า คู่ที่มาจดทะเบียนสมรสในเทื่อนี้นำนะคะ
บรรยากาศกันเป็นไปด้วยความอบอุ่นด้วยความฮักเนาะน้องแตงเนาะ
ค่ะ
อ่าจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมทั้งนายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับก็ได้มอบทะเบียนสมรสและมอบของที่ระลึกนะครับเป็นรูปนกกระเรียงคูพร้อมถ่ายภาพนะครับคู่กับคู่ฮักไว้เก็บเก็บเป็นที่ระลึกนะครับที่ซุ้มประตูที่เพิ่นประดับไว้และก็มีโตมัสคอตนะครับนกกระเรียนคูนำนะครับท่ามกลางเจ้าหน้าที่ที่แต่งชุดไทยย้อนยุคอย่างสวยงามร่วมเป็นสักขีพยานกันนะครับท่ามกลางบรรยากาศชื่นมื่นและก็สร้างความประทับอกประทับใจให้กับคู่ฮักที่มาจดทะเบียนสมรสในเทื่อนี้นำนะครับ
ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นยังบอกนะคะว่าการกิจกรรมการจัดกิจกรรมในเทื่อนี้อยู่ภายใต้สโลแกนรักมั่นคงยืนยืนยงดังนกกระเรียน ก็มีความหมายว่านกกระเรียนพันธุ์ไทยนี่เป็นสัตว์ที่มีนิสัยมีคู่โตเดียวตลอดชีวิตซอยกันกกไข่จนลูกนกฟักออกจากไข่ค่ะ
อ๋อ ครับ
เป็นนกที่บ่ลืมถิ่นกำเนิดและเป็นนกที่มีขนาดใหญ่อายุยืนยาว หากมีตัวใดตัวหนึ่งตายก่อนตัวสิอยู่สิบ่ยอมจับคู่ใหม่ไปตลอดจนอ่าเบิดสิ้นอายุเด้ค่ะพี่โอ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ในการครองคู่ให้คู่รักที่ได้จดทะเบียนสมรสกันในสถานที่แห่งนี้ได้เก็บบันทึกความทรงจำในการสร้างครอบครัวที่สวยงามกับการครองคู่ที่คอยซอยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันไปตราบนานเท่านานเช่นเดียวกันกับนกกระเรียนพันธุ์ไทยนั่นเองค่ะ
อืมนกกระเรียนพันธุ์ไทยก็ถือว่ามีความหมายนะครับผู้ชมครับที่ถือว่าเป็นพยานรักนำนะฮะและก็เป็นสัญลักษณ์นะครับแห่งความรักมั่นคงนั่นเองนะฮะเฮามาเบิ่งนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำและก็นกกระเรียนพันธุ์ไทยของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบสี่ตำบลสะแกโพงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งองค์การสวนสัตว์หรืออสสนะครับร่วมกับทางจังหวัดบุรีรัมย์นี่นะครับหน่วยงานภาคเอกชนตลอดจนชุมชนในพื้นที่รอบเคียงนะครับได้ร่วมกันจัดตั้งขึ้นนะครับจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวนี้ขึ้นนะครับเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะฮะและก็พื้นที่จัดนิทรรศการกิจกรรมฐานการเรียนรู้ในการอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยที่มีความเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตนะครับตลอดจนนะฮะนำองค์ความรู้ของท้องถิ่นที่สอดคล้องกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อมซึ่งก่อนหน้านี้ดังแต่ง
ค่ะ ค่ะ
นกกระเรียนพันธุ์ไทยนี่นะครับผู้ชมครับก็เคยสูญพันธุ์จากธรรมชาติไปมากกว่าห้าสิบปีโดยทางสวนสัตว์โคราชนี่นะครับก็ได้ทำการเพาะเลี้ยงและฝึกพร้อมทั้งได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพื่อให้สามารถกลับคืนถิ่นธรรมชาติเจ้าของได้พร้อมทั้งได้หากินเองและก็ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับอยู่ในระบบนิเวศอีกเทื่อนึงซึ่งพื้นที่ชุ่มน้ำของจังหวัดบุรีรัมย์นี่นะครับผู้ชมครับทางสวนสัตว์ของโคราชนี่นำมาปล่อยหลายเทื่อเลยเด้
ค่ะ
อ่าและก็ได้มีชีวิตรอดมายืนยาวจนฮอดซุมื้อนี้สามารถติดตามตัวได้จนกระทั่งซุมื้อนี้ครับคุณผู้ชมครับศูนย์นกกระเรียนพันธุ์ไทยที่เขาเห็นหม่องนี่นี่นะฮะก็ได้มีลูกนกกระเรียนที่เขาได้ขยายพันธุ์ออกมาและก็ได้มีการสืบพันธุ์ต่อๆกันไปนะครับตอนนี้นี่เกิดอยู่ในธรรมชาติอยู่หม่องที่เขาเห็นนี่นะครับคุณผู้ชมครับมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวเลยเด้อ่านะฮะก็ถือว่าเป็นพิธีที่เอ่อคล้องรักกันยื่นยาวนะครับเกี่ยวกับนกกระเรียนพันธุ์ไทยนำนะครับและมองศูนย์การเรียนรู้มองนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของนกกระเรียนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นำนะครับ